โอเคค่ะทุกคนนี้แพรรี่ทำ if วันที่สอง
ก็คือเมื่อวานกินไปถึงบ่ายโมงเอ้ยไม่ใช่สิถึงเที่ยงห้าสิบ
ตอนนี้คือประมาณบ่ายโมงห้านาทีนะคะ ก็คือทำไปได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกันนี่จะเริ่มทานมื้อแรกแล้วขอเตรียมก่อน เรามีผักที่เหลือจากเมื่อวานนะคะ
มีสภาพก็คือทำแล้วถ้าไม่กินทางนี้ไม่รู้จะรอดไหม
แล้วก็เรามีมะเขือเทศที่ซื้อไว้แล้วนะคะ ก็จะใส่ไปด้วย อันนี้เป็นแครอทบดที่ได้มาจากการทำน้ำสกัดมาแล้วเราจะใส่สีส้มด้วย อันนี้ก็คือเป็นถั่วที่เขาให้มาใส่เพิ่มโปรตีนน้ำสลัดของเขานะคะซองใหญ่มากของที่จะกระเด็น ครึ่งหนึ่งก่อนแล้วกัน อุ้ย มันเหลวอย่างนี้อ่ะเป็น Sunday roast นะคะเรามีแป้งก็คือทูน่าแซนด์วิช
มาทานเราก็ถึงแล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้
และนี่ก็คือและนี่ก็คือมื้อแรกของวันที่สองของการทำ if นะคะ อันนี้ทำสลัดทานเองนะคะ ก็คือเอาผักมารวมๆกันราดน้ำสลัดจบนะคะแล้วมีโปรตีนด้วยมีผักอีก แล้วก็มีคาร์โบไฮเดรตครบ หวังว่ามื้อนี้จะอิ่มนะ ทุกคนค่ะแพรรี่ตั้งใจทำ if มากเลย ดูดีหน้าหน้าตอบหมดแล้วนะ เพราะว่าไม่ได้กินข้าวเลยเมื่อวานตั้งแต่บ่ายโมง แล้วก็อันนี้จะเป็นมื้อแรกของวันที่สองนะคือ
วันที่วันที่สองเป็นวันวันที่สองนะคะ
คือหกเมษายนเราจะทาน
มาทานกันเลยดีกว่าเพราะว่าตาลายตาโหลนะคะกิน
แพรรี่เคยทำ if มาแล้วนะคะ ก็โอเคนะ จริงๆมันเป็นวิธีที่แบบเขาเรียกจำกัดเวลาในการกินเนาะก็คือแล้วแต่สูตรนะคะ บางคนก็จะแบบกิน แปด ชั่วโมง แล้วที่เหลืออีก สิบหก ชั่วโมงไม่ทาน หรือกิน สี่ ชั่วโมง แล้วก็ไม่ไม่ทานเลย ยี่สิบ ชั่วโมงอย่างอันนี้แพรรี่ก็คือ ไม่ทานเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็มากิน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ก็แล้วแต่ว่า
เราไลฟ์สไตล์เราหรือว่าความถนัด
ความไหวของร่างกายเราเนี่ยมันได้แบบ ระดับไหนก็ลองเช็คตัวเองดูแพรรี่เคยทำทั้งแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทาน หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็เคยทำทั้ง แปด สิบหก มีช่วงหนึ่งเหมือนกันที่เราทำเรารู้สึกว่าโรคกระเพาะมันมา <laughs> อันนี้ก็จะพยายามระวังไม่ให้แบบเป็นโรคกระเพาะ ถ้ารู้สึกปวดท้องก็คือจะกลับมากินข้าวเช้า แล้วก็ทานกลางวัน แล้วอาจจะ skip เย็นนะคะ ก็ค่อยๆปรับกินเลยแล้วกัน มะเขือเทศ อืม ก็ถ้าถามว่าทำไมถึงกลับมาทำ ไอ เอฟ ใช่ไหมทุกคนคือต้องเล่าอย่างนี้แพรรี่อะไปงานเมื่อวันก่อนเอ้ยเล่าไปแล้ววะ <laughs> เราเจอพี่คนนึงอะที่เขาแบบสวยมากสวยเก่งก็หุ่นดีผิวดีพี่เขาอะยังไม่เท่าไหร่อายุนะเป็นผู้บริหารขององค์กรหนึ่งเราเขาเดินมาคุยกับเราตลอดเลยนะเราเห็นหุ่นแล้วก็แบบชมทักเขาว่าพี่ทำยังไงเขาบอกว่าพี่ไม่กินมื้อเย็นเลยพี่ทำ ไอ เอฟ แล้วก็ พี่เขาให้เราทายว่าพี่เขาอายุเท่าไหร่
เราก็ไม่อยากขายเพราะเรารู้ว่าน่าจะต้องไม่ต่ำกว่าห้าสิบ
เลยว่าแบบอายุห้าสิบเจ็ดแต่ทุกคนหน้าเหมือนเพิ่งอายุสี่สิบต้นๆ เพราะอะไรเพราะเขาแบบไม่ได้กินเยอะไม่ได้กินมากกว่าความจำเป็นกินเท่าที่แบบร่างกายต้องได้รับสารอาหารต่อวันแล้วก็ออกกำลังกายอันนี้คือเคล็ดลับจริงๆมันง่ายมากทุกคนแต่ขึ้นอยู่ว่าเราจะทำหรือไม่ทำเนาะ อืม อืมหรือ มีโปรตีนทั้งหน่อยนะคะคือฟังไหน อันนี้เป็นเนื้อเนื้อหมูมั้งนะจะเนื้อหมู อืมอืมอืม อีกอย่างหนึ่งที่อยากกลับมาทำอีกก็คือการเคี้ยวให้ละเอียดเนื้อยิ่งนี่ยิ่งแบบต้องเคี้ยวให้เป็นของเหลวเลยเพราะกลัวเนื้อมันจะย่อยอ่ะทุกคน ขอเคี้ยวก่อนนะ อ่า <laughs> เปิดหนังสือเลยเพราะว่าเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งเนาะเขาพูดถึงเรื่องของอาหาร ลำดับการย่อยอาหารนะคะก็คือของเหลวเนี่ยมันก็ใช้เวลาย่อยหรือ digest ไม่นานเนี่ยแต่อย่างเมื่อกี้ที่แพรกินเนื้อไปอะรู้ไหมว่ามันใช้เวลาย่อยถึงสี่ชั่วโมงเลยทุกคนสี่ชั่วโมงฉะนั้นการที่เราทานให้มันละเอียดอะมันก็ลดภาระของกระเพาะอาหารนะคะ ส่วนคาร์โบไฮเดรตนะคะจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง อ่ะเรามาเริ่มที่คาร์โบไฮเดรตกันบ้างนะคะเป็นทูน่าแซนด์วิช อืม อันนี้ก็ต้องเคี่ยวให้ละเอียดเหมือนกันนะคะ โอเคทุกคนพอลลี่พอลลี่ตั้งใจกินแล้วของดอัดคลิปสักเล็กน้อย โอเคเมื่อกี้พูดไปถึงเรื่องของลำดับการย่อยอาหารเนาะเดี๋ยวแพรรี่เล่าให้ฟังอีกรอบนึงแล้วกัน นะคะว่า อาหารหรือเครื่องดื่มที่เรากินแต่ละอย่างเนี่ยมันใช้เวลาในการย่อยนานแค่ไหน เริ่มที่จากของเหลวก่อนนะคะของเหลวอย่างพวกน้ำหรือนมหรืออะไรที่เป็นของเหลวเนี่ยจะใช้เวลาย่อยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ ต่อการกินหนึ่งครั้งนะอืม ส่วนถัดมานะคะจะเป็นผลไม้ ผลไม้นี้ก็แล้วแต่ประเภทเนาะถ้าเนื้ออ่อนๆหรือที่มันเป็นน้ำหรือที่มันไม่ได้แข็งมากเนี่ยก็จะใช้เวลาย่อยอยู่ที่ประมาณสี่สิบนาทีถ้าแบบอะไรที่มันแข็งก็จะ บวกไปหกสิบนาทีนะคะ ก็พวกสมูทตี้หรือผักสดอย่างที่เพชรโอก โอ้สมุดฉัน ต่อ นะคะ พวกสมูทตี้ปั่นผักผลไม้ปั่นหรือว่าผักสดที่ทานเนี่ยใช้เวลาย่อยอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงนะคะแต่ถ้าเป็นผักสุก พวกผักที่เป็นผักต้มผักต้มสุกเนาะอย่างพวกมาแครอทต้มหรือว่าฟักทองต้มเนี่ยฟักทองนึ่งก็ได้อันนี้จะใช้เวลา หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงเพราะผักพวกนี้ค่ะจะมีคาร์โบไฮเดรตผสมอยู่ด้วยนะคะก็ใช้เวลานานขึ้นส่วนถ้าเรากินไข่นะคะไข่ก็ใช้เวลาย่อยอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีแล้วก็ถัดมาจะเป็นอาหารที่มี fat ไขมันดีอย่างเช่นพวกอะโวคาโดหรือน้ำมันถั่วเปลือกแข็งงาเนื้อมะพร้าวอะไรเงี้ยค่ะก็ใช้เวลาย่อยอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงนะคะ แนะนำว่าอาหารประมาณเนี้ยค่ะควรทานตอนเช้า เพราะว่าขึ้นชื่อว่าเป็นไขมันนะคะบางคนแบบกินอะโวคาโดปั่นตอนเย็นเนี่ยจริงๆมันคือไขมันนะมันคือแบบมันคือไขมันไปสะสมนะฉะนั้นถ้าจะกินอะโวคาโดปั่นหรือกินอะโวคาโดสุกก็เลยเนี่ยค่ะหรือกินพวกถั่วอะไรเงี้ยแนะนำให้กินตอนเช้าเนาะเพราะว่า มันเป็นไขมันนะคะก็คือถ้าเรากินตอนเช้าเนี่ยร่างกายมันได้เอาไปใช้เลยระหว่างที่เราทำกิจกรรมระหว่างวันแล้วก็ถัดมาที่ พูดไปแล้วเนาะก็คือคาร์โบไฮเดรตตัวนี้ คาร์โบไฮเดรตเนี่ยใช้เวลาย่อยอยู่ที่สองชั่วโมงนะคะต่อการกินหนึ่งครั้งนะแล้วก็สิ่งที่ย่อยยากถัดมาก็คือพวกเนื้อ เนื้อต่างๆเนี่ยก็จะทั้งปลาทั้งซีฟู้ดทั้งไก่ทั้งเป็ดทั้งหมูวัวทุกอย่างค่ะอยู่ประมาณสี่ชั่วโมงไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมงที่ใช้เวลาย่อยถ้าเราอยากลดภาระของกระเพาะอาหารนะคะก็ให้เคี้ยวให้ละเอียดเนาะมันจะได้ย่อยได้เร็วขึ้นถัดมาจะเป็นพวก ผลไม้อบแห้งโอ้โหบางคนบอกว่าพูดผลไม้ดูแบบ healthy จะบอกว่าน้ำตาลเยอะมากนะพวกกล้วย เชื่อมอินทผลัมเชื่อม หรือลูกเกดหรืออะไรที่มันเป็นแบบอบแห้งที่มันเก็บไว้ได้นานทุกคนอันเนี้ย ใช้เวลาย่อยห้าชั่วโมงนะคะนานกว่าเนื้ออีก แล้วก็อันที่นานกว่าผลไม้อบแห้งนะทุกคนถั่ว ถั่วรวม ถั่วรวมอย่างเช่นพวกถั่วลิสงถั่วอัลมอนด์ถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยเวลาย่อยถึง ห้าถึงหก ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ อันนี้ไฮไลท์เด็ดเลยคือจะบอกว่า ถ้าเรากินตั้งแต่ข้อที่แพรรี่เล่าให้ฟังมัน
แต่ทั้งน้ำนมผักผลไม้ไข่พร้อมๆกันทุก
ไปสั่งอาหารที่มันเป็นแบบ
mix รวมกันอาหารที่มันผสมปนกันมาหลายๆอย่างเนี่ย
กระเพาะจะต้องทำงานใช้เวลาทั้งสิ้นแปดชั่วโมงนะคะฉะนั้น เรากินมื้อเช้าเสร็จอะกว่าจะย่อยเสร็จก็คือต้องนับไปอีกแปดชั่วโมงสมมติใครกินมื้อเช้าตอนเก้าโมงอย่างเงี้ยแปดชั่วโมงก็คือกินได้ทีนึงก็คือหกโมงเย็นเลยนะทุกคนสำหรับคนที่ไม่ได้ทำ if เนาะแต่ว่า ก็นั่นแหละค่ะจะบอกว่าให้ลองไล่กินอะไรที่มันเป็นไฟเบอร์ก่อนไฟเบอร์มันจะช่วยทำให้เราอิ่มมันไฟเบอร์เสร็จแล้วก็ตามด้วยโปรตีนเสร็จแล้วค่อยเป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะก็จะได้กินได้เราน้อยลง อันนี้แพรรี่จะปั่นเป็นกล้วยใส่กับนมแอลมอนด์นะคะแล้วก็มีผงโปรตีนอีกหนึ่งสกู๊ปนะคะอันนี้ก็
คือจะให้อยู่จนถึงเย็นเลยนะต้องอยู่จนถึงเย็นนะต้องรอดนะ
ทุกคนนี่ก็คือหน้าตาช็อกโกแลตที่ปั่นออกมาแล้วนะคะ ก็เป็นกล้วยนมแอลมอนด์แล้วก็ผงโปรตีนของแพนเต้นะคะ แพรรี่กินโปรตีนตัวนี้เพราะว่า มัน ดูฉันเท่ดูฉันเท่ เพราะสาเหตุที่แพรรี่ต้องกินทานโปรตีนเพิ่มเพราะว่าเมื่อกี้ที่แพรรี่ทานข้าวไปเนาะเนื้อสัตว์นิดหน่อยมันแบบโปรตีนไม่ถึงอ่ะเรา
รู้รู้เลยว่าถ้ากินโปรตีนไม่ถึงเราจะต้องหิวตอนเย็นแน่ฉะนั้นเรา
ก็เลย อัดตัวนี้เข้าไปอีก อืม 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 พรุ่งนี้ไปทำงานวันแรกหวังว่าการทำ if ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ทำให้อองตอนประชุมนะคะ โอเค ก็ไปลองทำดูกันแล้วกันนะคะว่า ใครไหวที่กี่ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ลองมาเล่าให้แพรรี่ฟังหน่อยละกันว่าทำแล้วเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวแพรรี่จะมา reflect ให้ฟังอีกทีนึงเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ ก็ขอให้เป็น happy day ทุกคนฝากติดตามช่องแพรรี่เซนเซด้วยนะคะ บาย